เรียกหา
ครับมื้อนี้ครับมาขอบคุณของฝาก จากแม่อ่อนครับเพิ่นว่าเพิ่นชื่อแม่อ่อนเพิ่นว่าอยู่สมุทรปราการครับผม
เอง
อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ตำบลในคลองบางปะกอก ปะกด บางปะกดครับ นี่บ้างแม่ มีของฝากของปั้นบ่เนาะนี่ใช่ล่ะ
มันไม่ทำประวร
บ่บอกกันนะมีของปั้นบ่นี่ เร็ว แม่อ่อนเพิ่นว่าให้เก็บไว้ในครัวเพิ่นว่า เก็บไว้แต่เฮ็ดกินเรื่อยๆ ถ้ามีอย่างไรครับไปรอชมดู ผมไม่รู้เพื่อน
โอ้ย โอ้ยแพงเฮ้ยแม่อาบน้ำมาลูก
เฮ้ยของปั้นก็มีตัวนี้พี่
จะมาเรียกอีแม่อีแม่แพงอยู่
ปั้นแล้ว ยัง เดี๋ยวครับคุณก่อน ซื้อมาเป็นถุงสิซื้อมาครับ
ไม่ได้การ์ตูนให้ลามักลาบัว
อาหารแห้งแม่ อาหารแห้งถึงมากเลยครับ
เอามาลาได้เข้าแม่ โอ้ยแม่ได้ปลาหมึกแล้ว อะไรเก็บเขียวเลยนั่นคือเบอร์
นี่ครับ
ย่ำขึ้นรถ
คุณแม่อ่อนนะครับเด้อ
ย่ำขึ้นรถไปตลาดเนาะ
สมุทรปราการครับวันนี้ปลาชิโก้ แพ็คใหญ่เลย ครับ มื้อแข่งกับถุงบักใหญ่เลยครับ
เอาปลา เนี่ยลูกไปเลย
ก็คือจังแม่เพิ่นนั่นขายของเองนะแม่อ่อนคือจังเพิ่นอยู่ร้านขายของนี่ นะครับปลาหวานปลาชิโก้ปลาหวานมื้อแข่งให้ถึงมากครับ
อันนี้เขาเอิ้นหวานงาม
ไว้ผม มึงตะกี้อันนี้มากินกับเขา
หวานง่าวก่อน
ไม่ลูกไปยังไงเนี่ย
ครับหวานง่า
จะเบิ่งมันเรียกว่าเนี่ยมันอยาก โง่มันเรียกว่าเนี่ยมันอยาก
ไหน
โอ้ย
เอาขึ้นปั้นขึ้นมากินเลยนะปั้นก็กินได้เด้อนี่นะนั่งลงนั่งลงเลย ไปให้ปั้นก็นั่นนะ
มันเรียกมึงคนยอมยอมอยู่เว้ย
ยังเป็นขวดอันนี้ เดี๋ยวทำมีดด้วยใช่ไหม
ได้แล้ว
โอ้ยจะพ่อไปคุณละวันมาอยู่
ไปลองไปหลาย
ไปแล้วบอก
ไปแล้วได้ราคาไปเลยแนวมาเขาปั้นเด้อนั่น คิโก้ ส้มอะไรกันนะพ่ออย่าง มันน้ำผึ้งพ่อ
น้ำผึ้ง
โอ้ยซอสปรุงรส พูดไม่หลายครับ
เพื่อดีวะ
ยันแตกยันแตก
แนวผมมักได้แหละครับ
ซอสซาหอยนางรมบ่คือซอสนี้
ซอสโรซ่าซอสปรุงรส
ซอส
ซีอิ๊วนะพ่อ คือจังซีอิ๊วขาวอะไรประมาณนั้นครับ ซอสปรุงรสฟ้าเขียวนะครับแต่ว่ามันเป็นหัวโรซ่า
อ๋อเย็น
โอ้ยเขาจะพัดเข่าแซ่บไปด้วยเนี่ย
ซอสเย็น
อันนี้เป็น
เป็นพะโล้
มีเตี๋ยวเมืองจีนตามมังกรคู่ เป็นพวกเส้นมีซั่วครับเส้นน้อยๆ
เหนียวเหนียวแซ่บเหนียว
เหนียว โอ้ยผัดไปซอสพอดีเลยครับ
อ้วนเบิดเนี่ย
ยังก็ เครื่องปรุงรส นี่นะครับ
อาหารแถวบ้านบ่
อันนี้ถั่ว
บ่
วาซาบิวางกัน อ่านเลยครับเป็นถั่วด้วยนะ ถั่วปรุงรสบ่ อันนี้เป็นพวก น้ำพริกว่านี่ว่า
บ่ใส่แว่นอ่านบ่ออก
อันนี้แกงผักกาดดองในน้ำซีอิ๊วโรตาโรตาครับ อันนี้แตงกวาดองในน้ำซีอิ๊วโอ้เป็นผักดองครับ ซึ่งเป็นผักดอง
น้องกระป๋องใส่
เฮ็ดกินยังไงเนาะอันนี้แตงกวาดองในน้ำซีอิ๊ว แตงกวาดองกันครับ เฮ็ดกินยังไงเนาะครับซุมนี้กินแก้มน้ำพริกเลยบน แม่เคยกินหรือเปล่า
เจ้า เจ้าไป
กินกับข้าวต้มครับ
ต้มผัดต้มมัน
โอ้มีไข่เค็มผมครับที่นี่ นี่ครับไข่เค็ม
ต้องพอหนักเนาะหลายอย่างหลายอย่างเอา
หนักจนได้ไปรษณีย์มาบอกให้ไปเก็บเอาไปเอาเองครับ ได้มาเอารถเมคมไปเอาคนเอาเลยครับกล่องไปรับเอาไปรษณีย์เองครับผม มีไข่เค็มผมครับได้กินไข่เค็มแล้วแบบทีนี้ อันนี้ขนมพ่อ ถั่วตัด ถั่วตัดกับขนมปอเปี๊ยะ ตอนนี้มันจะเป็น ถั่วปากอ้าเคลือบรสวาซาบิครับ ถั่วปากอ้า ขอบคุณหลายครับหลายอย่างมากเลย เบิ่งขนมก่อนสักอันก่อน
เดี๋ยวต้องปลาหมึกปลาแห้งไป
เดี๋ยวสะลงให้เบิ่งก่อนมีอย่างแน่ครับ โอ้ขนมเปี๊ยะมันสีเลยครับแซ่บๆ ขนมเปี๊ยะ บางคล้า อันนี้อีหยังเนาะนี่ครับนี่ จังทุเรียนกวนให้ม่วงกวนแม่ เปิดเบิ้งชิมเบิ้งนะแม่ อันนี้เป็นถั่วตัดครับ3แผ่น
ที่กับโทรศัพท์
ใส่ง่าได้หลายเลยว่ะ อันของแม่คือจังทุเรียนกวนบ่แม่ม่วงล่ะทุเรียนมันสิ อ๋อซอสด้วยนี่ เดี๋ยวผมสิเบิ้งซอสแล้วเดี๋ยวจะซอสแล้วครับประเทศนี้
จ้า
ถึกใจได้ละประเทศนี้นักน้ำขวดซอสนี่แหละครับ
ตั้งอกตั้งใจส่งมาให้คักเนาะโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ
แม่เพิ่นว่าให้เก็บไว้ถ้าเฮ็ดกินตลอดเพิ่นว่าซอส
นี่น้ำใจ จังว่า
ตัวมีเหล่าวะครับ
หืม เดียว
นี่พ่อก็ยังนั่งกินนะพ่อนี่เป็นไห้เป็นไห้
ว่าจะบ่ตุ้ม ตุ้มผมก็หมก ก็หมูมองก็จังหมักนัด
เป็นแต่บักนัด บักนัดนั่นละ นี่แหละครับ
ไม่มีหยังมากระดัวแท้
ของทั้งเบิดเดี๋ยวสิแกะเบิ้งเห็นครบครับ เขียนมียี่ห้อซอสได้แน่
มีผู้เดียวเด้อในประเทศไทยส่งของไม่หลายปาน
<laughs> หลายอีหลีครับ
ขอบคุณหลายๆ
อ๋อบางคนก็จะส่งเป็นเงินหลายๆกันนะเนี่ย เป็นของประเภทของแม่ว่า
เก็บของ โอ้ยขนมเอียงแน่
ซอสเบิดครับผม แกะให้ดู แพ็คมาอย่างดีพร้อมครับ แม่อ่อนนี่ต้องเป็นแม่ค้าแน่นอนเลย ครับขอบคุณได้หลายครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวสู่เบิ่งเรื่อยๆโดนๆครับผม
แม่แก้ม
มันจะแม็กกี้ทั้งนั้นเลยไม่ได้ของที่แซ่บๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ เหยาะใส่ผัดกะเพราใส่หยังก็แซ่บครับไข่ดาวซื้อก็แซ่บ
ว่าคุณเขาก็อิ่มนี่สิ้นบ่สวยเลยมั้ง
โอ้นี่ห่อเสือมาพร้อม ถ้าอยากได้พวกน้ำมันงาครับเหล้าจีนมาลองเบิ่งอยู่ครับ ท่านเคยเฮ็ดอาหารใส่พวกน้ำมันงาพวกเหล้าจีนอยู่ ยังพอนี่ให้เอาเสือมานี่บ่คือหมู่นี่ รุ่นมารุ่น โอ้ซอสพริก <laughs> ซอสพริกครับนี่แห้งขาดว่าอะไรครับขอบคุณได้หลายครับนี่อ่านเขาจะคมด้วยเสือแล้วที่นี่
ตัวน้อยมัน
<laughs> นี่ครับมักได้ไข่เค็มนะครับ เดี๋ยวสิบ่แกะครับมันจะเก็บได้โดนไข่เค็มนี่ไว้จังซี่ล่ะ
เอา ผู้ใดเอาเสือมาใหม่มาให้
จะได้บ่
ต้นหัว
ผ้าเช็ดเป็นผ้าเช็ด
บ่แม่น
เตาแก๊ส
อืม ตัดรถมัน
เพิ่นห่อมาเบิดล่ะนี่เพิ่นก็ห่อเป็นเสือเป็นผ้าเช็ด
ออก
กันบ่ให้ขวดแตก
เอามันเช็ดรถได้
โอ้สองเลยครับซอสพริก
ไปเช็ดรถมาลองเลย
ของโปรด ของโปรดเลยครับซอสพริก
เช็ดรถได้ใจมากไม่ต้องทิ้ง
กับพวกของดองนี่ครับ
ผม
มักคักกับเส้นนี่แหละครับเฮ็ดได้กินโดนๆมักเมนูเส้น
มันยังคงไปทอดปลาหมึกมันถึงทางคำมันง่ายในห้องทอด
แต่ยายปิ่นก็กินปลาหมึกแล้วอยู่นี่ แซ่บสุดเด็ด
เอาไม่น่ากินมันบ่มีเป็นไฟเลย
แซ่บเบิดแล้วครับผมมักเบิดปลาหมึกปลาหวาน ขี้โกะ
เรื่องอะไรมันมีไฟ มันไงมันถึงแก๊สชอบเอาบัดเดียว
อันนี้ซอส ปรุงรสครับมัน เป็นแบบขวดน้อยมั้งครับ
บ่มันทำ
ขอบคุณหลายๆครับผมมักคักเลยเหรอครับถูกใจคักเลยส่งซอสมาให้ มักผัดมักเฮ็ดอาหารไทยหลายๆครับ
คือไอ้น้องว่า
มักเนื้อแดดเดียวจั่งซี้ก็ใส่แซ่บเด้แม่ ใส่แม็กเนื้อแดดเดียวนี่สุดยอด
ก็จะเขียนไว้ว่าบ้างถึงว่าใส่สั้นเราถึงว่าเดียว เก็บไปใส่อยู่เป็นปี นี่ก็ได้เฮ็ดเป็นเนาะ
ซอสพริก อันนี้ซอส พริกศรีราชา
เป็นแต่แซ่บ
ซอสพริก
มันก็ทำ
ซอสมะเขือเทศก็ไม่เห็นไปนี่ ซอสพริกครับ เขือเทศไม่ค่อยได้ใส่หรอกครับแต่ซอสพริกคือสุดยอดแล้ว ส่วนมากผมใส่แต่ซอสพริก ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่พวกผัดเส้น
ตั้งอกตั้งใจ ส่งมาให้คักๆตัวนี้
อันนี้ ซอสพริกศรีราชาอีก ยี่ห้อหนึ่งครับ เป็นขวดอีก สูตรดั้งเดิมครับต้นตำรับครับอันนี้จะเป็นสูตรใหม่ สูตรสุดท้ายแล้วครับ ท้ายสุดแล้ว ขอบคุณแม่อ่อนได้หลายเด้อครับ เราว่าเราอายุซ้ำๆแม่ตึงนี่นะครับ ซ้ำยายตึงนี่นะครับ อันนี้แปลกหมู่ครับ ซอสหอยครับโอ้อันสิบ่มีครับนี่แหละที่เด็ดครับผม
ต้นหอม
Oyster sauce เป็นตาแซ่บครับซอสหอยยี่ห้อโรซ่านี่คือสิเข้มข้นดี ครับ หมดแล้ว สุดยอดมากทั้งขนมทั้งอาหารแห้งครับ ทั้งพวกซอสเครื่องปรุงเฮ็ดอาหารต่างๆครับ คุณได้หลายตัวแกะแล้วเฮียแตกเฮียแตนเลย แม่จะกิน หมึกแห้งแล้วสั่นเป็นตะหวานแซ่บบ่แม่หมึกแห้งรุ่น นี่นะครับของโปรดแม่แม่มักมากเลยนี่
แซ่บ
แต่ผมมักย่างครับขอบคุณได้หลายเด้อครับ ที่มีน้ำใจครับแม่อ่อนเดี๋ยวให้เบิ่งที่อยู่ ครับ แม่บางอ่อน ลาดตั้งใจครับ ตำบลในคลองบางปะกอดปะกด อำเภอพระสมุทรเจดีย์ครับ จังหวัดสมุทรปราการ
โอเค
เทียมแล้วฮะ ขอบคุณครับผม
น้ำใจดีงดงามเห็นปะ
ขอบคุณหรอแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งน้ำกินมาให้ ซ้ำ
นี่นะครับเนี่ยผมหมัก
เป็นแม่
ซอส
ซ้ำเป็นแม่ของลูกเลยกล้าส่งอาหารการกินมาให้ป่านนี้ขอบใจหลายๆ
สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวเห็ดเมนูให้เบิ่งเรื่อยๆครับมีซอสใส่พร้อมสุดยอด
น้ำใจ
ปั้นก็ได้แนวมักเฮ้ยใช่ล่ะ เฮ้ยไอชอบปลาขี้โกนี่ไอขี้โกปั้นนี่โอ๊ยเอาของมันก่อนนะ เอา โลด
แม่เกียเขาห้องไปยิ้มได้เพิ่น
ไม่ตึงเอาโลด เอาโลดทิมโลดเด้อ
ก็สั่นเพิ่นไปเห็น
พูดแพงแต่ไปย่างไปเอาแล้วเขาถิ่มของเพิ่น
ไปที่ของลาเด้อน้องลูก
โอ้ ย แพงแต่เด้อนั่นไป
น้ำปัญญากับพ่อเพิ่นใส่นี่
คาบไปแบบที่นี่
งั้นน่ะเบิ่งพ่อวอเด้ข้างหลังตู้
โอ้ยขี้แพงปั้น โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เนี่ยได้ผ่าเช็ดมือพร้อมมาที่นี่ นะครับ